เนาะ
สบายดีพี่น้องมาหน้ามื้อนี้ผู้ว่าเมืองห้านหมอลำเรื่องผู้ตู้
บายดีสบายดี สบายดีงานหมอน้ำเรื่องแม่ตู้
เอ้ยหัวกันไหลสามกัน <laughs> เอ้
กระได
ย
กระไรสามพั
อันใดเด้อท่าน
น
มาแล้ว
ขันเลย
อันนั้นแม่นไหชมวิวอ่ะนะ
เอ้ชมวิว
ประตูเฮ็ดแม่นไหชมวิวถอดหมวกกันลูกละ
ขนมกัน
ถอดไม่หมวก
เบิ้งหลับเบิ้งแม่
อ๋อมันห่อนนะนะ
เบิ้งหลับเบิ้ง
เย็นแท้นี่
เย็นนะ
เย็นกว่าอยู่เฮือนอยู่ได้นี่นะ
บัดลมมาบัดบ่ลมก็สิเว้ากว่า
อืมลงมา เออ
อืมชอบเชื่อ
จ้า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 
เอ้ยคนกี่ทีนี่
จ้าจ้าจ้า
คนกี่ทีอุ้มนี่
เขาจะที่อุ้มมาไปถูกว่า
อืม
ไปข้างในแหละเป๊ปซี่น้ำแข็งมากิน
เบิ้ง เด้นี่นะ
มากินแม่พอ
กินได้ไหม
เป๊ปซี่น้ำแข็ง
บาดัน
อืม
บาดบ่อุ้มบัดบ่
พอกลับมา
แซ่ข้ามมายัยค่ะ
ทำลงหัวหยา ลงหัวน้ำน้ำลงน้ำหัวหยาวิ่งน้
หืม
ว้ายจะดึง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 
ำตาย น้ำหัวหยา น้ำหัวหยาตึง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 อาหอมหอนเด็ด
ว้าย เบิ้ง
อืม
คักคือสั่งนี่ได้
ตรงตรง ลุงตรงไงมาต้อนได้ตัวไอ้ค่ะ
อุ้มว่า
เออ
ลุงตรงไงมาต้อนเจ้าได้
ซื้อขนมใหญ่มาต้อนกับเป๊ปซี่ค่ะ
เจ็บที่ผมได้ตัวไอ้
อ่ะทุกละน้ำเย็นกัน
ได้ละ
เอาไหม
อันนี้อันนี้
นะ
ให้ไปตู้กินได้ไหม
ให้ตู้กินให้ตู้แก้ไป
มา มามามา
ไปให้ตู้แก้ไป
มา
ให้ตู้แก้
ว่า
กิน
ไป
อันยนเอาน้องไปโยนให้ย่านะเพราะมันยังเย็นนะ
กินกล้วยกิน
ให้ตู้เถา
กินดีกว่ากินดีกว่า
กล้วย มานะ
โยนให้ตู้เถาก่อน
กินดีกว่ากินดีกว่า
กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วย
ตาคุ้มไปเตียบเด้ว
แน่มันคุณตู้ว่ะ
ตาคุ้มไปเตียบเด้ว
นี่ก็เบิ้ง
บ่ละ
คักคือสั่งนี่
ฮ้อนฮ้อนในอยู่เฮือนนะ
ห่อนได้นี่ก็ห่อนกันได้นางบัดมาลมเนาะ ห่อนบ่ดูละ
อืมบัดลมพันมัน
ห่อนบ่ดูบ่เย็นบ่ดูบ่
มึงแน่แม่หมอลำเรื่องประตูนะ
เห็นบ่หันบ่เรื่องได้ขึ้นลำเด้อ
แม่ห่านหมอลำเรื่อง
นั่นนะ
เลยล่ะขึ้นลำเด้อลำเรื่องเด้อเด้อ
โอ้ เอ อเตะ เดี๋ยวมากห่านหมอลำเรื่อง
ลำเรื่องประตู
นี่เอาไปแม่นะ
ลำเรื่องประตู
กินเถอะ
ลำเรื่องประตู
เราไม่ได้แซ่น้ำน่ะ
ล่ะขึ้นไปเอาอันนั้นไม่ใช่นี่ก็ลูกมันน้ำแข็งนะลูกหลานแม่
สิเฮ็ดมุงบัดมันสิทันมันบ่ทันเด้
อ้าวลูกฉลามไม่ได้เรื่องจากนางเลย
ว่าสิเฮ็ดมันเป็นอันมุงหลังเลยมันบ่ทันว่ะเฮ็ดไปเพราะ
กินเถอะกินเถอะ
อืม
ว่า
ไอ้คำนั่นบ่ฮู้ชื่อได้นี่มาหอมแก้มแปะแล้วนี่
มันก็เปื่อยได้หรอ ไปมาเลยนะ
เฮ้ย
นี่แหละ
เราก็มาฮอดได้กู
บ่นะ
กับลงนาลุมตก
เบิ้ง
กับลงอ่ะมึงม่วงบ่ไปยังก็ไอ้คำมึง
เบิ้งคักคือหยังนี่คันเบิ้งก็เบิ้งตะปักตะชัน
เบิ่งคักนะ
มึงอะคือเคยเห็นนะแต่มึง
เออ บ่รู้ละ
หากให้อยากให้อุ้มนะบ่ให้อุ้ม
เออ อุ้มมามาอุ้มได้
เอ้ยไม่อุ้มแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งมันนั่นน่ะเบิ้ง
คนกี่ทีอุ้มได้
เบิ่ง โดมือใส่กันเดียว
ทับคนกว่ามันได้บ่บ่ทับ
จ้าเอ ใช่แล้ว
ใช้ลูกละใช้เดียวหายังลูกละพอ
อืม
เดียวหายัง
พูนพูนเทือนงามไม่ตู้อยู่พูน
เหือนงามพุ่นลูกละเหือนงามอยู่พุ่นลูกละ
เดียวทางนี้ได้นางเดียวไปทาง
อันนี้ยันแช่นี่
เหือนเจ๊
พูดพูดห่านหมอลำเรื่องเออ
เรื่องพูนลูกละพูน
ผู้ใดเลย
แล้วนะบอนคอยแล้วคอยไม่จ่อยไม่จ่อยเอ้ยขึ้นมาเดินนั่นดังลำหน้าน่ะบ่
อ่าทำมาเลยทำมาเลย ทำมาเลย ทำมาเร็ว ทำมาเร็ว
จะเอผู้คำมาแล้วคำมาแล้ว
ทำมาเร็วจ้าเอ ทำมาเลย ทำมาเร็วทำงอเสือ
ว้า
ทำงอเสือมาเด้อวาจนามาเลยเด้อค่ะ
อ๋อเอ้ยเฮ้ย
เออ
เออ
ถ้ากินนมใหญ่เลย
เฮาคนงามได้นี่เฮาวาสนาคนงาม
เอาคนงามได้นี่เป็นอิสระคนงามได้นี่
เพราะว่าบ่เคยเห็นนะ
ก็หน้าตาตื้นได้นี่
ไม่ได้เอาจอกยางมาใช่ไหมนะ
เอ้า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 
อาจนาตาจื้นได้นี่อืม อาจนาตา
ไอ้น่ะ
มันห่อน
จุ้มจื้นนี่แม่ได้นี่บ่ลูกบ่อืม อืม
มึงคักแค่ลูก
เดี๋ยวฉันเนี่ยเดี๋ยวเบิ่ง
เลี้ยงแล้ว
หักหัก
อืม
เบิ่งเห็นบ่
อืม
ไก่บ่
เห็นไก่บ่ลูกบ่
เห็นบ่เห็นบ่ไก่
เป็นตู้ต้มนั่นน่ะ
เอาบ่ไก่เอาบ่
ต้มแล้วมันขึ้นเดือนเก่งนะเห็ดมันได้ฮะ
เนี่ย
อะไร
เออซ้ำนี่บ่ให้เกิดขวัญเอานี่เนี่ยฉันรุ่นนี้บ่
นี่แหละเอานี่ได้ผ่าได้จ้ะ น้อยพอบ่
เป็นว่าอย่าว่ารุ่นรุ่นใหญ่เดือนนี่ก็มีบ่
แพงได้สำเร็จเอาแล้ว
บ่บ่มีเบิดเท่านี้ได้ไก่นะ
ซ้ำนี่แหละ
หน่อยหน่อยหน่อยดิบัดนี้ลูกอีดำนะหน่อยหน่อยกว่านี้
แล้วก็เฮ็ดห้าวบอนนั้นหันขึ้นอีกบ่กัน
เออเฮ็ดได้เลยมันห้าว
เนี่ย
หันอีกบัดนี้ดิ
ก็ตกแล้วอืมอืม
เนี่ยเพิ่นลงอันนั้นอยู่ลงเอามาอยู่
ที่เด็กตะปูกินนี่ก็มากินนะคืออีก สองโลกินนี่ก็ห้าสิบพัน
ฮะ
เอาที่สั้นกระปูนี่
เป็นหายไปชื่อเลย
จนนายไปชื่อได้จนเมื่อยได้ละเกี่ยวหน่อยกับมันจนเมื่อยได้เนาะนางมันเมื่อยติดเต้นเนาะ
โอ้ยสิอายใช่เขายิ่งดีใจเอามาอุ่นใจแล้วแหละแถวนี้มาอุ่นใจแล้ว
ชื่อใช่พอได้มันเมื่อยได้หันเนาะนาง เมื่อยติดเลยเนาะ
ซื้อหยังเด้ว่าได้บ่
อืม มาเลยแค่พอนี่ขั้นติดเนาะว่าได้เนาะนางเนาะ
ตีนังดีมันตีนังดีว่าได้บ่เฮ้ยบ่
มาเลยแค่พอตรงนี้ว่าได้เนาะลูกเนาะ
เฮ้ย หัวได้กว่าอันนี้ลุ่มล่าจังบ่ยิ้มมาซ้ำอันนี้
ยิ้มดีกว่าลูกละ เมื่อยิ้มบัดบ่อยากยิ้มซื่ออยู่แล้ว
บ่ยิ้มไปจังนี้หัวน้ำมันกว่า
คนน่ะเบิ่งไก่คนนี้
อือ
เหมือนไก่พอละ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งหั่นเดี๋ยวเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งหัวข้างในประตูกัน
ไปขึ้นไปเบิ่งเนาะ
แล้ว
เหยียบได้แล้วบ่นี่นะ
เอาไล่แล้วสิไปได้แล้วสิไปเนี้ย
ไม่ยังคือดำแน่พอ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ อืมเขาก็ห่านหมอลำเรื่องอ่ะ เนาะ
เฮ็ดห้ามันเมียนี่ซื้อแล้วยังสิมุงใช้อยู่บ่เลยมันเฮ็ดมัน
ลองกัน อ๋อ
บ่ทำนี่แหละ
ผู้ โอ้คักได้นี่บอนชมวิวได้นี่ เนาะเอาโต๊ะนั่งกิโต๊ะมานั่งนี่อีกคักได้นี่ โอ้พี่น้องไงเนาะ
ไม่ถ้าว่าเดียวมาเบิ่ง มายังนี่เบิ่งหัวตัวเองเด้
ว่าข้างในขึ้นนี่ก็สามคันขึ้นทางเฮือนแล้วนี่ สีแดงอ่องต้อง เขาก็ไม่ เขาก็ไม่ซักเดืองอ่องตั้ง ไม่พนักพี่น้องไงเนาะ โอ้คักได้นี่ นอนเว้นคักเป็นอย่างแล้วลมร่มเย็นช่ำนี่ เฮ็ดเป็นห้านออกมาเนาะ ท่านแล้วพี่น้อง แล้วท่านได้เฮ็ดแล้วแล้วหากเฮ็ด เร่งขึ้นมาอื่นมาเฮ้อนี่
โอ้ยเนาะใหม่เนาะ
แป้นเราก็ยังปูยังบ่ทันชับ ตอนนี้ขั้นโตะครับ
ยังบ่แล้วอยู่ยังทำไม่พอดิ
ยังไม่แล้วที่พอ ใส่มันหุ่มได้พอเว้ยนี่ <laughs> กินอิ่มหนดพลาดเตอะพลาดเติ้นได้นี่
จะเสือได้ติบ่ได้เรื่องได้
นางเห็ดไม้พนักใส่ ผู้สาวห่านนี่เรากับเบิดดำ โอ้คักเด้อนี่เนาะ บ่อนชมวิวยามนั่นเด้อนี่แต่ว่าเรายังสิมุงอยู่แต่ว่าเราเบิดงบแดดปีนี้ นะวะ ท่านแล้วพี่น้องน้อยน้อยยัง ท่านละตัด
ตาเอ
ว้ายขึ้นในชมวิวบ่ลูกนะ หอลำเรื่องวะ
ดีเด้อ
เอ้ย ว้ายคักบ่คักบ่ คักบ่บ่ลำเรื่องผู้ตู้นะ
ครับเว้ย
ฮะ คักก็ เอ้ยเย็นจีจ้วย เมืองรอบๆพี่น้องเนาะ สาวใหญ่คือกันกับกับสาวเฮือนเอาเลย พอสาวไม่ยังพอนี่นะ สาวไม่ยังคือใหญ่แท้ <laughs> แต่อันนี้ไม่หิวนี่
สีค้อน
ฮะ
สีค้อน
บ่
มันอยู่ไว้สิมาเฮ็ดเนาะ
<laughs>
ปีมันก็สิไปใส่มันดอกปีเดียว
เฮ้ยยันนะยันบอก คือมีหนามคือไม่หิวปลาแท้สิ <laughs> อู้บ่อนชมวิวว่าโจมอน บ่อนนั่งต้อยจิตายักษ์นี่วะลูกฮะ
มันกินหมูกระทะใช่หรอ
บ่อนกินหมูกระทะบ่นี่คักเป็นยังแน่นี่บ่ลูก เพราะว่า คักเป็นยังแน่นี่เนาะ
ก็ได้นั่งคักแล้ว
เฮ้
เอ้ย
ยโอ้เราเย็นหูเย็นตาแล้วเลยก็บอกก็เวกแท้
คักไว้คักวะ
ก็บอกก็เวกแท้นี่
คักวะ
คักกว่าหมอลำเรื่องกระตืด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  เอาละ เราดินแคลบแคลบแท้นี่ วะคักบ่
เย็นเนี่ยมันนั่น
มันเย็นเนาะตอนแรงมาเพราะว่าแต่เวนมันตกทั้งนั้นเลยตอนเช้าเลยมันสิฮ้อน
แรง
ว้าตไปตู้กับตู้นอนนับดาวอยู่ไปจักกันนี่บะ พอ วันประตูก็เป็นตู้นอนนับดาวเลยนี่นับนับดาวบ่ เฮ้ย ใช่ลูก
จะพามานะที่เฮ็ด
แม่น ประตูว่าเห็ดไม้พนักเคลื่อนว่ะ ไม้พนักอีหยังคือแอมหมดแล้วว่ะ แท้เราเห็ดห่านหัวคันไดอันนี้เนาะ ครั้งแรกนะป้าจ่อยคิดว่าเราเห็ดอันหัวคันไดอันนี้อ่ะยาวลงไปเลย ไม่ได้คิดว่าเราสิเป็นเห็ดเป็นแบบนี้นะ เห็ดมันนี่ก็คักคือกันเนาะว่ะเนาะบ่นางดินเนาะว่ะ
คักเว้ย
เฮ็ดยาวเลยเพิ่นบอกว่าขึ้นตกใจ
อ๋อเพิ่น <laughs>
ตู้ตู้ขึ้นบ่ได้มีตู้นะ
มีตู้มีตู้ย่านวะ
อนุญาต
มันสูงเนาะ เรามีเงินพอแล้วเราสิมุงเอาอีกเดี๋ยววะมุงบ่นี้
อืม
ว่ามันก็คักเป็นอย่างแน่เนาะ
กินได้มานะพ่อแม่
อืม
นั่งชม
นี่ปีใดแล้วปีหน้ามันเจอกับปีหน้า เจอกับปีนี้แหละบว
งัวเราเบิดตายโตแล้วเราวะ
ไม่
เบิดงบแล้วเราวะ <laughs>
ตึงตึงตึง
มาต่อยตาเด้อ น้ำระบาวเด้อผ่อนชมวิวเด้อ
งามขาวเขียวและสีงามที่เคย
แม่ย่ำขาวเขียวนี่คักอยู่พี่น้องเลย บอนชมวิวอันนี้นะแต่ว่านี่มันยังมาทันแล้วเนาะยังนั่นอยู่ประตูเรายังหาไม้หายังใส่อยู่
อืม ไม่
นั่นแหละเราจังพาวว่าได้ที่เราบ่ได้เมื่อเห็ดกระตูบน้อยให้ลานเนาะนะพี่น้องเลยเพราะว่าเราก็เร่งเห็ดหัวขั้นไหลส่วนนี้ของเราให้มันแล้วนะ เดือนเราให้มันแล้ว วาสนาจะได้ขึ้นไล่เหรอลูก
ตึงตึง
ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นเมืองบ่เมืองเมืองว่ะ เมืองบ่
ฮ้อนให้ถึง
ฮ้อนติ
ฮ้อนฮ้อน
อันนี้ทาสีไอ้เนาะ
สีแล้ว
อันนี้เรากรีดไม่ชื่อบอล
กี่ไปชื่อ
อืม
สาเหตุกี่กับไม้มันมันมันมีไม้ตัวมันสั่นนะ
อ๋อ
ไม้ประมาณเมตรหนึ่งเกี่ย
แดงองตรง
กี่ กี่กันมันเข้ากัน
แดงองตรงเจ้าสิเนี่ยลอยมาหาในตู้เรื่อยๆเด้เนาะ เนาะ ก็จะไปนอนชมวิวนะมีตู้ค่อยก้อนอะไรเนาะ
เฮ้ยแกกัน
เห็ดชอบตูดบลูอยู่นี่
ปล่อยแก
ชอบตูดบลูอยู่นี่ เอาตู้มาบัดนี้เนาะบะ เต้นบัดนี้หมอลำเรื่องบัดนี้
ได้
<laughs>
มีตู้
กว้างกว่ากระตูบน้อยได้นี่เนาะ กว้างกว่ากระตูบน้อยเขาอีกได้นี่
อืมสามเมตร
ชาแมทบ่
นี่ไปทั้งที่ สี่เมตร
อืม ปูตู้เท่าเราก็นอนปู นอนคอย แดงๆมาแล้ว แม่ระวังเด้อแดงๆมาแล้วกระเป๋าเฮานะ
ตึง
ไอ้แดงๆมาแล้วพุ่นน่ะ ไอ้แดงๆมาซื้อยาสูบบอน ไทย มันตอนแดงมากพุ่นพี่น้องมันสิเย็นเนาะ
ตอนแรงมากเลยห่มแล้วมันเขามา
แต่ว่านี่มันมันยังยังแดดอยู่แต่เว้นมันทันนะเวทบิดแต่ว่ามันห่มอยู่แต่มันก็ยังแฮม แชมพมุงมันก็สิสิเย็นคักอีกแบบนึงเนาะ
ไป
อืม ครั้งแรกบ่ได้บ่ได้คิดว่าเราสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเนาะ
ไอ้ยันไม้บ่ดอกก็สิมุงมันหยังอันนี้ยันไม้ดอกก็คือ
แม่นยันไม้พนักมันดอกเลย
ไม้ไม้อันนี้มันสิ
ไม้แบบนี้ แม่นแหละ
ไม้ผ้ามันสิบ่
มันสิบ่
บ่ทน
ทนผ้าทนผลเลย
อืม
เนาะ
ถ้าใจมักแบบนี้แหละนะ
เฮ้ย เออคักเลย ในใจป้าจ่อยก็มากแบบนี้ แต่ว่า คือว่านะฝนตกลงมามันก็ เปียกลอกไม้ไว้ได้สิดอกไม้ได้สิบ่อยู่นำ
อืม เอาบ่ไก่ เอาบ่ไก่
โอ้ไก่ไก่
ไก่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 บ่
ชมวิวคักเป็นยังพี่น้องยามข่าวเคียวผู้ขี้คักเห็นวิว เมืองน้ำออกแกงเนาะ ว้าน้ำออกแกงพี่น้องเลย ท่วมเบิดทีบมันนี่
นี่ก็ตะกร้าเสาดิ
นี่ก็ให้หน้านี่เราจะเบิดเลย
นี่น่ะก็ปลูกเลย
ฮะ
นี่ก็ปลูกเขาเลยนี่เนาะเฮ้ย
แม่นี่นอนกระปุกนี่แล้วนี่ นอนได้เสื้อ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 อยู่นี่แล้วนี่ ได้ไก่เสื้อเสื้อเสื้อนี่ <laughs> เพราะว่า เสื้อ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 มาได้ไก่เนาะพี่ตู้เด้อ เด้อเสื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 ้อเลย
อืม
ว้าย
วาสนาคู่ดีมื้อนี้ มานี่ระบาอุ้มกับเฮาบ่ให้
ว่าอยู่เฮือน อยู่เฮือนกับกระแลนมาหู้อยู่ได้ข้านไปข้านมา นี่เจ้าข้านมาได้แล้วบาทเด่น
ไม้มันบางเลย <laughs> แต่ไม่ได้บ่ได้เหลา
ทหารมันได้กินได้นานเอ้ยเดี๋ยวนี้นั่นทหารนะ
ไม่บาง
เอาสาด เอาสาดมาปูเอา
แม่นอยู่ มักหัง มักความมักชื่อรถ มักคือว่า
อืม
หาเงินเดือนอยู่นี่นั่น
นี่นี่แล้วถ้าอ๋อเราติดประตูนี่แล้วเนาะตะกี้ท่านติด ช่วยมาพี่เนาะ ตะกี้ท่านน่ะอ้าวมันคือปิดยากแท้
อุ้ยมือจัก
จ้าเอ
จ้าเอ อ่า <laughs> จ้าเอ จึงจึงจึง
ให้แล้ว
เฮ้ย อุ้ย อุ้ย
เปิดประตูชีเย็นช่วยช่วยอยู่แล้ว แล้วเอาขึ้นได้ได้ชานี่ คือ
เอาขึ้นเนี่ยท่านในแอมผาคุณเนาะ
ตอนนั้นคือชุงคือเป็นตะย่าน
ท่านในแอมผาเนาะเอาขึ้นนั่น
ฮอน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 เอาเอาไปไป
ลงปะ
ลงลงฮอน มันมันก็สูงอยู่ดิพี่น้องเนาะถ้าเรานี่ป้าจ่อยเฉยเมืองมุมสูง ถ้าว่าเราเราบ่เห็นห้านะนี่ก็ มันก็สิเป็นตายตกใจอยู่เนาะเฮาลง แล้วเห็นห่านจี้ก็คักเลย บอนเต้นลำบงเลยนี่บอนกินหมูกระทะ ตู้วะ ไม่นี่คักอีดิ
แต่วะ
แข็งคักอีดิอันนี้
ไม่งามบ่
มาว่า แล้วเสียดช่องข้างเลยบ่
เฮ็ดอยู่บ่ได้ว่ามีไม้บ่ได้เฮ็ดกะ เฮ็ดให้มันข้างขึ้นมานี่เพราะ
เอ้
เนาะเราคนสวยเนาะ
ย ไป ลงหาไม่ตู้ปะ
ลงบ่ ลงตู้บ่
ไป ลองไปกินน้ำเย็นน้ำไม่ตู้ไป
ตู้บ่
คักๆพี่น้องอะเนาะ เดี๋ยว เรากำลังเริ่มเห็ดตัวนี้ยังทันแล้ว
เจ้าเอ้ยใช้เอ้
เอาเอายาลมมาให้เราเติมให้เรามีแห้งเห็ดหัวขันไดก่อน
บ่เฮ้ย แม่นไผ อะดิเฮ้ย บ่บ่ยิ้มหยังอะดิเฮ้ย
<laughs>
ยิ้มพอดีนางวาสนานี่บ่นางบ่
บ่ยิ้มแท้ขึ้นไปเบิ่งคืออันนั้นงามกับบ่ยิ้มแท้บ่นะ
บ่ยิ้มพอดีบ่ลูก ตลาดนี่จะได้ตลาดนี่
บ่ยิ้มบ่ยิ้ม
<laughs>
บ่
ยิ้มอยู่ขึ้นผู้ผู้ยิ้มอยู่อ่ะยิ้มกันวะลูกอ่ะ
ยิ้มก็ยิ้มน้ำแม่ไปเลยแหละ
เฮ้ย
อ่ะ
อายิ้มดีกว่า
น้ำหมูมายิ้มนะกะมา
คักป่ะ
บ่ทันดึง
มานอกที่น่ะบ่ยิ้มนะ
ยังมาดึงเลย
คือสิได้เบิ่งเบิ่งอยู่ในเบิ่ง
ทันดึง
เบิ่งแล้วเบิ่ง
อันความเบิ่งนะฮะ
อืม
บ่ได้อันนั้นเลยนะ
เพิ่นเมืองเมืองมื้อนั่นกะ
เบิ่งเบิ่ง
อื้อแม่เมืองได้
เดี๋ยวเบิ่งก็บ่จะขึ้นไปเอารถเดียวเบิ่งคือคนคนสิว่า
อะสิ ให้นะให้ให้ดังเลย
เคยเห็น นะ เนาะ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งนะผู้อื่นก็บ่เบิ่งนะเบิ่งแต่ตู้เดียวเบิ่งเพิ่นสิว่าเคยเห็นอยู่นะว่าได้ผมบ่นะ
แล้วมัน นอรางเนาะ
เคยเห็นว่าสิบ่ได้มือเอาบ่
เลยล่ะ
ปั๊บแม่
นางเอ้ย ว่า
เดี๋ยวเอามาได้บัดง่วงมาอีกเดี๋ยว
ว่าเลย
อู้ย
ใส่อีก
อุ
อุ้ย
้ย
ว่าชื่นว่าตาชื่น
อ่ะ จะยังกินบ่ได้ดอก
วาสนาตาชื่น อืม
ให้ละบ่าวเด้อให้บ่าวแกะ
ไปดี
บอกแกเด้อนางเด้อ
เด้อ
บอกแกเด้อล่ะเด้อ อืมเก่งเลย
เสี่ยวก็บ่ได้มาเนาะเสี่ยวเพิ่นนี่
บ่เสี่ยวมานะ อืม
เออ
จักว่าใดๆก็ไปเป็นก็สัตว์ก็ว่าใดๆก็ไปก็ก็เป็นก็สัตว์ว่าเป็นก็สัตว์
น่าอยากลงไหม
เด้ เพราะว่าได้ยินไปตู้ว่าเฮ็ด เฮ็ดไม้พนักอ้อมเพิ่นว่าอ้อมหยังเฮือนคืออ้อมมาแล้ว
เอาเอามาได้เนาะ
ออกเมืองก็นะว่าอ้อมหยังว่ะ
เอาไปเพิ่นจากเบิ่งได้ว่าไปเบิ่งก็นางไงว่าอ้อมมาได้อ้อมน้อยนึงว่ะ
อ้อมหยังเฮ็ดไม้พนักอ้อมบ่แล้วเพิ่นว่า
คือขังพาเนี่ยเอายังอ้อมไว้
อืม
อือเอาอ้อมหยังคือขังผาบ่แล้ววะ
แค่ตาพูดก็อีกทียุ่งจักอย่างนี้
หุ่นยางว่าท่านนั่นแต่ถ้าบางที
งานข้างสูงข้างใช่
ยางว่าท่านนั้นส่วน มันจะเห็นมุม
เป็นหมูนั่นขึ้นมาเบิ่งไว้ยังว่าคักแท้คักแท้ดิ
หลังคา
เออบ่จักล้านนะบ่นะบ่จักล้านนี่จงจำเจนว่าโอ้ยบ่เบิดดอกของ
<laughs> เบิดงัวชามโตชีโตพุ่นนั้นแล้วก็ได้ เชื่อบ่เบิดอยู่ ห่านหัวข้างใน ห่านชมวิว ข้างพี่น้องเลยเนาะ ยังบ่ทันแล้วก็เลยหกๆให้พี่น้องเลยเนาะ เราเร่งเร่งเฮ็ดนี่ ทั้ง ทั้งเราเฮ็ดอัน ทานพร้อมเด้ วันที่เศร้าพี่น้องเนาะเราสิขึ้นเฮือนเนาะ ขึ้นบ้านใหม่พ่อตู้แล้ววันที่เศร้าเนี่ยพี่น้องเลย ให้เมืองเซิบๆสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเลยเดี๋ยวมือขึ้นเดี๋ยวไปจ่อยถ่ายเมืองอีกเนาะพ่อพี่น้องเลย โอเคเนาะพ่อพี่น้องเลยไปจ่อยก็ สิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะพ่อพี่น้องเลย เดี๋ยว ไปดิดน้ำลูกก่อนพี่น้องเนาะพาพาหลานมาหาแม่ตู้เนาะ โอเคเนาะพ่อพี่น้องเลยก็ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เขามารับชมเด้อ คลิปป้าจอยตั้งแต่ต้นจนจบเลยที่ไปกดขามโฆษณาเนาะ ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อไปแล้วก้าวเข้ามาสบายดีพี่น้อง